ครับท่านผู้ชมครับ
ตัดถิ่มซะเอาอัดแน่นน่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ พอสักเด้อครับล่างเนาะครับเนาะ
อัดแน่นน่ะ เอาเมื่อกี้นี่แม่คนซักนี่แม่
ครับ มารับชมตองวดครับ
หนึ่ง หนึ่งบ่กล้าตัด
ว่าพอสัก
มาเบิ่งพ่อศักดิ์กับ
หนึ่ง
เห็นบ่
พี่น้อง
จะปล่อยตองวดตัวใดพี่น้อง
เก้าซี่เห็นเด็เอา
ครับเพราะว่าพ่อศักดิ์ให้
เย็นไหนเนี่ยเย็นไหนเนี่ย
ชุดล่างเนาะครับเนาะ ให้บ่าวเท่ากะ
แปลกๆเว้ย
สี่หนึ่ง พ่อศักดิ์ก็ย้ำว่าติดสี่นี่ครับมารับชมน้ำกัน
ขึ้นมา ตัวเก่าบ่ซักหนึ่งซี่เก่าบ่
ครับ
นี่ครับผมเนาะ
บ่กล้าตัดติดหนึ่ง
หนึ่งสี่ครับผม
เอาหนึ่งไปเล่นเอาหนึ่งไปเล่น
หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่
ท่านได้เฮ็ดเลขเด้
แปดเก้า
ท่านได้ตัดป่ะพ่อ
เก้าแปด
บ่
ท่านได้ตัดมันบ่
ว่าในตัดมันบ่
บนล่างครับผมเด้อ
โอ
ท่านได้ตัด
้ อันนี้ให้เอาเอามาชมก่อนแมันบ่พ่อ
มาส้มก่อน้
โอ
พ่อศักดิ์ถามเนี่ย
ครับ ครับชุดนี้ที่พ่อศักดิ์ให้ไว้เนาะครับเนาะ ครับ
นี่ได้บอบอเท่านี่ดินี่
โอ้นี่บ่
ตรงๆเลยนี่
โอ
อ่างวดที่แล้วงวดที่แล้ว
้
ตรงๆงวดที่
นี่ครับ
งวดที่แล้ว
แล้วนี่ตรงๆเลยนี่หนึ่งสี่นี่
หนึ่งสี่
กันนอมาหลายแต่
แมน
โอ
นอ
นี่เดี๋ยวหนึ่งสี่
้ ครับนี่ครับ แต่ว่าที่พ่อศักดิ์เน้นให้บาเทาสี่หนึ่งแต่ว่าพ่อก็ว่ากลับไปน้ำอยู่ครับติดสี่ล่างพ่อว่าครับติดสี่ล่างนี่ครับ
เอานี่ครับผมเนาะ
ชุดนี้คือให้หนึ่งสี่สี่หนึ่งเลยนะครับเนาะ
แมนนี่ นี่เด้เด่นซีนี่เด้จุดซีจุดนี้
เด่นสี่
เออนั่นเลย
จุดซีอยู่
จุดสี่ไว้งวดที่แล้ว
โอ้จุดสี่แมนพ่อเพิ่นก็ว่าติดล่างติดสี่ครับแปดนี่ตัดไปเลย
นะครับงวดนี้ครับผม
พ่อซักขาถ้าสิบสี่เนี่ย
เออก็จัง จังค่อยว่ากัน
เก้าสี่นั่นดิ
เออ
เก้าซี่นี่ไหม โอ้เอาเมื่อกี้นี่เนาะครับผมเนาะ
ครับผม
เอาพ่อ
เก้าเก้าสี่กับสิบสี่
อันนี้บบนล่างมันบ่พ่อ
แม่น
บนล่าง
หนึ่ง
โอ้บน
บนล่าง
สี่
ล่าง
บนล่างชุดบนล่างเลย
เน้นแค่สามคู่ที่พ่อซัก
โอ
สิบห้กสิงหา
ครับ
หกสิงหา
อื
สิบหกสิงหา
ม
อันนี้หนึ่งสิงหา
หนึ่งสิงหาแมนนี่ครับผมนี่
ครับ โอ
ไอ้เค้รื่องไม้ถูกนี่คือเนเน้น
สิบหกสิงหาหนึ่งสิงหา
เน้นเน้นเน้น
บ่ครับ
วันนี้
บ่
แมนแมน
หกสิงหาตัวเลี่ยนมันที่ขีดนะ
เน้นบ่เน้น ถ้าเน้นเน้น
แมนนี่ดิ
เน้นมันที่สอง
ตัวเน้น
นี่อันนี้ดิ
ขีดสามขีด
อ๋อ
ตัวเน้นบ่
พูดไปดิ
ตัวเน้นบ่พ่อ
บ่เน้นมันที่สองขีดสามขีดเดี๋ยวโค้ง
มันนี่สองขีด
โค้ง
อ๋อ
ครับ
สุดท้ายโค้งสุดท้าย
ขั้นเน้น
อืม
มืออื่นมือฮื้อยังมาเอา
ถ้าเนี่ยนี่สิสามขีด
มันบ่พอสัก
ตัวเน้นเพิ่นมันที่เป็นสองขีด
ครับผม
รับรองว่าไม่เป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วกัน ตกก่อนวันที่สิบหก
ครับ
อันนี้
นี่ครับผม
อืม
ทีมนะทีมงานยังครับนี่
เด้อ
ทีมงานรวยหลาย
ทีมงานรวยลาย
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม ของ พอสักครับผมเนาะปล่อยตองหวดครับผมนี่ครับผม
ครับ ครับ
ตัดถิ่มนี่เก่าซีกับหนึ่งซีเนี่ย
ครับ
ครับพอสักเนาะ
ครับนี่ครับผม พอสักกานะครับเนาะ
บ่เน้นบ่เน้น
ครับผม
ครับชุดเต็มให้ต้องงวดนี่ครับผม
บ่เน้น บ่เน้น
บนล่างนะครับเนาะ
ว่าท่านเน้น
โอ้หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ก็ให้ชุดเตรียมมาก่อน
มีเก้าสี่สี่เก้าโอ้ครับ
ครับผม
พอสักถามเนี่ย มั่นใจบ่งอนนี่
ถามมา บ่บ่
บ่มั่นใจ
อ้าว
สิบเปอร์เซ็นต์คือเก่าหั่นละ
โอ้ตายบ่มั่นใจครับผมให้เลย
อ่า
คือว่า
จักจักจัก
บ่มั่นใจ
ไงก็สิ
เปอร์เซ็นต์กว่า
ว่าไงก็สิบเปอร์เซ็นต์บัดนี้ก็สิสิบเปอร์เซ็นต์คือเก่า
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์คือเก่า
งวดที่แล้วก็บอกเลยสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แม่นครับผมนี่ครับ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาตรงๆครับผมหนึ่งซีครับผมนี่ครับ งวดนี้ครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ แคปหน้าจอเลย บนล่างครับผมเนาะตามนี้ครับผม
ท่านไอคอนท่านไอคอนท่านไอคอนเยอะ
ท่านในท่านในคอนให้เนาะพ่อเนาะ
ยังยังยัง
เอา
โอ
ยังพอใน้คอนนะครับผม
อันจักมือว่าสักจังอีคอนให้
หลายช่องครับผม
อ่า
คนละเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับผม มีแต่ทีมงานด้วยหลายได้อพี่น้อง
โอ้
ทีมงานด้วยหลายมากนี่
งั้นเลยไร
เอาพ่อซักพ่อซักมันใจสิบเปอร์เซ็นต์มาสั่นพี่น้อง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ผู้ชม
อันประหัดออกไปแล้วที่เขา
งวดที่แล้วงวดที่แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันบ่พ่อซัก
แมน
อันประหัดออกไปแล้วที่สวมต่อ
ว่าที่แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์
มัน
ครับ
เอฟซีพอเห็นในแนวนี้เห็นเบิ่งทั้งข้าง
บรรยากาศอยู่วัดนะครับท่านผู้ชมครับอยู่วัดปูสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เอาดีครับพ่อซักให้มาแล้วพี่น้องชม ให้มาแล้วต่องวด
ครับผู้คนกะหลายนะครับเนาะนี่ครับทีมงานกะหลายครับผม
งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพ่อซัก สิบหกสิงหานะให้เอฟ
ครับ
ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม
อืม
นี่พ่อซักให้ที่ขีดทันก็ยังมันเน้นนะพี่น้องถ้าจะเน้นเนี่ยคือมีสามขีด
จะเปลี่ยนอีกบ่พอเนี่ย
บ่เปลี่ยน
แต่ว่าแขกบ่หลายแขกบ่หลาย
บ่เปลี่ยนแมันบ่
มีแต่สิเน้น
ดอกมีแต่
มีแต่สิค้อนให้
มีแต่สิเน้น
ครับ
มิแต่สิเน้นให้บ่
อืม
ครับผม
นี่ครับ
ไม่เปลี่ยน
ชุดบนล่างครับท่านผู้ชม
บนล่าง
นี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่แปดเก้าเก้าแปด สิบสองคูพอเพิ่นกลับตัวไว้ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
หกคู่เป็นสิบสองคู่ เป็นสิบสองตัว
ครับสิบ
สิบสองบนล่างยี่สิบสี่ตัว
ครับ
ครับผม
อืม
เลขชุดนี้สิมีเปลี่ยนแปลงบ่ภาษา
บ่เปลี่ยนมีแต่สิเน้นถ้าเน้น
บ่เปลี่ยน
ถ้าค้อนนี่พ่อก็จะค้อนหนึ่งสี่สี่เก้านี่ค้อนออกบ่พ่อตัวนี้
อาจจะ
อาจจะนะครับเนาะ โอ้
อาจจะค่อนดอก
มักน้ำพ่อเพิ่นอยู่นี่ครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งเก้าแปดแปดเก้าเนี่ย
เออถูกต้อง
ครับผม
เนาะพ่อ
ซุมนี้ล่ะคือเข้าเข้าไว้
ครับ ครับ
สี่เมตรนี่เข้าเข้าสอง
อ่า
แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้ นั่นครับ พอสักเพิ่นกว่านี่แหละครับผม อาจจะเด่นสองคู่นี่มักอยู่เนาะพ่อเนาะ อืม ครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับพ่อเพิ่นก็ว่าเลยล่างนี่ติดซีเน้นซีครับผมฟันที่ซี
อ่า สี่
ครับ
<coughs> จุดที่สี่
อ่า ครับนี่ครับพ่อเพิ่นก็ให้ซีหนึ่งหนึ่งซีนี่ครับ นี่ครับซีหนึ่งหนึ่งซีแต่ว่าพ่อเพิ่นนี่ครับที่ให้เบาเท่าซีหนึ่งติดซีล่าง พ่อเพิ่นก็ว่ากลับไปนํอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับตองวดเลยครับพี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวพ่อเพิ่นจะค้อนให้อีกที่หนึ่งพ่อเพิ่นว่า กับรอคัดสูตรก่อนอันนี้คือ ด่วนนะครับพี่น้องครับ ให้เป็นไก่ก่อนพ่อเพิ่นว่า นะครับนี่ครับ กลับตัวให้พร้อมชุดบนล่าง
อันนี้เต็มสูตรมันบ่ภาษานี่
แม่นแม่น
อันนี้เต็มสูตรยังไม่ได้ตัด
เออตัดเข้ากลับมันตามที่จริงมันจะมีหกหกตัว หกตัวกลับเป็นสิบสอง
ครับ
บนล่างยี่สิบสี่ตัว
ครับ
บนล่างยี่สิบสี่ตัว
ครับ มั่นใจสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
มั่นใจมั่นใจหน่อยแต่สิบเปอร์เซ็นต์นึงก็ได้แหม
เอาผู้เพิ่นเอ่อเป็นร้อยเป็นล้านเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นเอาสิบเปอร์เซ็นต์พ่อ
อ่า
เออเออสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ
สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะพ่อซัก
ซุ่มลอยบ่มีก็สมเถิด
บ่
ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีกันแมันบ่
เออ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็
สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ รับพรน้ำกันเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง สาธุครับท่านผู้ชมครับเอาครับมาคุยกับพ่อศักดิ์ต่อครับพี่น้อง
ครับผม คุยกับพ่อศักดิ์ต่อได้พี่น้อง ได้อีกสามนาทีกว่าๆพี่น้อง
<laughs> ครับ ครับอ่า
ครับเป็นไงครับผม
ทั้งนี้ให้สิบ
โอ้
ทางนี้สิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
โอ้พ่อศักดิ์บ่ได้โม้พ่อมันบ่พ่อศักดิ์ ไม่ได้โม้สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เออสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะครับท่านผู้ชมนี่เอา
ครับ
อันรับประกันเอาไม้ซั่วหำคือเพิ่นอยู่บ่
<laughs> นะครับคุยโน่
ขั้นขั้นบ่มีอยู่นี่สิ
คุยโน่หัวมวลกับพ่อเพิ่นครับท่านผู้ชมพี่น้อง
สิซิกว่าซั่นก็บ่แม่น
เออ
ครับผม
บ่บ่กล้ารับรอง
ครับ
ถือก็คือถือผิดก็คือผิดเอา
อืม ผิดก็คือผิดนะพ่อเนาะ
ครับผม
แค่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
ครับถือก็ถือผิดก็ผิดเนาะ
อืมครับ
อ่า
เพราะว่าจากเช่นงวดที่แล้วกับเขาเนาะ
เออ นี่
เขาครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อืม
ครับ
เออสิบ
งวดที่
ผมโอ้สิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์กับเขา
แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์
คือกันเขา
เออสิบเปอร์เซ็นต์กับเขา
เอาทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
ครับ
อืมสิบเปอร์เซ็นต์เข้าบนล่าง
บัดนี้งวดนี้สิบเปอร์เซ็นต์กันในชุดนี้เนาะพ่อศักดิ์
แมนแมน
ครับผมเนี่ยเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เออ
เอา
ถ้าถ้าไม่เป็นบนก็ต้องเป็นล่าง
อันสิบเปอร์เซ็นต์กับเขาทั้งหมดทั้งรางเลย
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
ครับพี่น้องครับนี่ครับพอซักเพิ่นปล่อยตองวดแล้วครับผม พ่อเพิ่นจะค้อนให้อีกที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องนี่ครับชุดเต็มบนล่างเนาะครับเนาะนี่ครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อันใส่ภาษากันสุดเต็ม มันเขาทั้งหมดทั้งรางดิสุดเต็ม
แม่งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่
เอองวดที่แล้วเนี่ย เออนี่ดิ
อันนี้ก็คือซ้ำกันนั่นล่ะซ้ำเก่า
แปดเก้าเก้าแปดครับพี่น้อง ครับเอานี่ครับ
ซ้ำเก่า
กับบรรยากาศเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มา
โอ้หนึ่งสิงหา
หลายช่องครับ
ที่สิบหกสิงหา
มาหลายช่อง
เอองวดนี้ก็สุดเต็มเนาะ
ครับท่านผู้ชมครับ
งวดหนึ่งสิงหาก็สุดเต็ม
ก็ฝากไว้กับบรรยากาศซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ
หกตัวมันก็สิบสองตัว
อันนี้กราฟไม่พร้อมด้วย
อ่า อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับผมครับ ลำรวยเงินไหลน่องทองในเขาสุขคนครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ